สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของกรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้กรก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับfirst impression ตัวรองพื้นตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้คือ Chanel Sublimage Le Teint Foundation นะฮะ ก็เป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของ Chanel ในตอนนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นลายของ Sublimage นะฮะ ซึ่งเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเขาออกมาในช่วงของพฤศจิกานะ แต่ว่าเพิ่งได้เห็นว่าเขามีเข้าไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่รู้ไม่เคยใช้มาก่อน แล้วก็ไปเห็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งชาวอังกฤษนะฮะ แล้วเขาทำแต่งหน้าในลุคของ Rouge Collection อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาใช้เจ้าตัวรองพื้นตัวนี้แล้วเองก็รู้สึกว่าเออ Chanel มีตัวรองพื้นใหม่หรอ น่าสนใจจังเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะปวดใจพอสมควร เพราะมันราคาสูงมาก ก็packaging เป็นกล่องนะ แกะออกมาปุ๊บก็จะเจอกับคัมภีร์ มันเป็นหนังสือที่แบบ product high end อยู่แล้วนะฮะ ที่จะแบบบอกที่การใช้นู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นภาษาในหลาย ๆ ภาษานะฮะ ข้างในเขาก็จะมีเจ้าตัวรองพื้นแล้วก็มีแปรงให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีไม้พายให้ด้วยนะฮะ เป็นที่ตัก แล้วก็มีโลโก้ Chanel เจอกับเจ้าตัวรองพื้นจ้า ฝาสีดำโลโก้สีทองตา Chanel นะฮะ แล้วก็เป็นแก้ว เจ้า body เป็นแก้วนะฮะ แล้วก็มาทั้งหมดในประมาณ 30 กรัม มันแพงตรงที่มีแปรงให้ด้วยนั่นแหละ แปรงน่าจะเป็นขนไม่ใช่ขนสัตว์ ดูการแล้วน่าจะเป็นสังเคราะห์มั้ง แต่ไม่ใช่ขนสัตว์แน่นอน ก็เบอร์ที่กรได้มาคือเบอร์ 22 Beige Rose นะฮะ เปิดกันมาก็จะเจอฝาแบบนี้ เนื้อรองพื้นแบบ แน่นมาก เป็นเนื้อครีมที่แบบกลิ่นเป็นสไตล์ Chanel เลยฮะเริ่มเลยละกัน อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะ เป็น first impression นะ ยังไม่ใช่รีวิว รีวิวรอไปก่อน คือตอนแรกเราจะเอาเบอร์ 30 นี่แหละ แต่ว่าประสบการณ์ที่ใช้รองพื้น Chanel มาก่อนนะทุกรุ่นเลยว่าเมื่อใช้ไปแล้วระหว่างวันมัน drop ก็เลย play safe ตัวเองไว้ก่อนในการเอาเบอร์สว่างกว่าผิวเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ย เนื้อรองพื้นยืดหยุ่นดีนะ ไม่แบบไม่หนามากนะฮะ ก็ใช้กับแปรงที่เขาให้มานี่แหละ จากที่ดูนะฮะ layer แรกก็เป็น light ให้การปกปิดแบบน้อยนะฮะ เป็น light coverage แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ buildable ได้ไหม ก็จากตอนนี้ผลโดยรวมก็โอเคนะฮะ ปกปิดพวกรอยแดงสิว รอยแผลเป็นสิวได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวจะลอง buildable ดูนะฮะว่ามันสามารถ build ได้ไหม เพราะว่ายัง ก็ยังมีรอยอยู่ตรงนี้ ตรงคางรอยสิวที่มันหนักๆอยู่นะฮะ โอเค buildable ได้ ก็น่าจะเป็นรองพื้นที่แบบ light to medium coverage นะฮะ ให้การปกปิดแบบเล็กน้อยถึงปานกลาง ถึง full ไหมก็คิดว่าไม่น่าจะถึง เพราะว่าดูจากตรงนี้ก็พอแค่ medium ก็รู้สึกว่าหนา คือตอนแรกทาแล้วชั้นแรกอะมันเหมือนผิว แต่พอชั้นที่2มาปุ๊บมันรู้สึกว่ามันเริ่มหนาแล้ว เรารู้สึกได้ว่ามันการรองพื้น layer แรกนี่รู้สึกสบายผิวมาก จากการตอนนี้ที่ใช้นะฮะ ก็จะเห็นว่ารอยต่างๆ ก็ดูปกปิดได้ดีนะฮะ แล้วก็ให้ความฉ่ำพอสมควรนะฮะ อย่างเห็นว่าเราจะ reflect แสงอยู่พอสมควรนะฮะ ไม่ได้เป็นรองพื้นแบบ matte เนื้อ matte แน่นอน ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นแบบดูกระจ่างใสขึ้น ดู brightening ขึ้นนะฮะ ก็เป็นรองพื้นน่าจะแบบช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้นอะดูจากสภาพแล้วก็มันมีความ dewy อยู่บริเวณตรงแก้มอะไรเงี้ยแบบแสงไฟก็กระทบมาเห็นไหมครับว่ามันแบบมีความ reflect แสงหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ผลลัพธ์ได้ดีเลยนะ คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว line ของ Chanel นะฮะ Product ที่เป็น line Sublimage เนี่ยเป็น line ตัวท็อปของ Chanel แล้วในตอนนี้นะฮะเป็น line พรีเมียมมากๆ เพราะว่าด้วยวัตถุดิบของเขาที่ import มาจากประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะ แล้วราคาค่อนข้างสูงในเรื่องของสกินแคร์นะ บางตัวนี่หลักหมื่นอ่ะ ก็เลยแบบเรามาในตัวเรารองพื้นก็คิดดูแล้วแหละว่าราคาน่าจะสูงทั่วๆไป ขออ่านนิดนึงว่านางเคลมว่าอะไรนะแป๊บหนึ่งคำโฆษณาของเขาบอกว่าเป็นครีมรองพื้นเพื่อผิวเปล่งประกายเจิดจรัส เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ผิวสว่างกระจ่างใสวันแล้ววันเล่า มอบที่สุดแห่งสัมผัสด้วยเนื้อครีมอิมัลชันอันเย้ายวนและเนื้อครีมบางเบา เนื้ออิมัลชันกับเนื้อครีมบางเบามันไม่เหมือนกันหรอวะ เพื่อสัมผัสเสมือนผิวที่สองอันนี้จริง อันนี้จริงผิวที่สองจริง เพราะว่าใน layer แรกนะ layer สองนี่มันไม่ใช่ผิวที่สองละ มอบผลลัพธ์ผิวอันเนียนเรียบ สีผิวเปล่งปลั่งเปล่งประกาย เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา ผิวจึงนุ่มนวลอ่อนนุ่มและชุ่มชื้น ได้อย่างเหลือเชื่อ ก็อย่างที่บอกว่าให้ความชุ่มชื้นมันดูไม่ใช่ matte foundation นะฮะ ดังนั้นก็ให้ความชุ่มชื้นจริงแหละเนาะก่อนว่านะ เพราะจากจุดตรงนี้ก็มีความ moisture สูงอยู่พอสมควร ส่วนประกอบสารสกัดน้ำเข้มข้นจากวานิลา planifolia มอบความแข็งแรงและมีชีวิตชีวาสู่ผิว พร้อมคงคุณค่าไว้ได้อย่างดีเยี่ยม Diamond Powder ในรูปแบบแคปซูล silicon bead ที่ผสานเข้ากับไมก้าสังเคราะห์ ช่วยในการสะท้อนแสงของผิวในทิศทางที่เหมาะสม พร้อมมอบผิวอันเปล่งปลั่งเป็นประกายได้อย่างไร้ที่ติ นี่ไง รู้แล้วสาเหตุของการที่ทำให้ผิวแบบดูกระจ่างใสขึ้นมา เพราะมันใส่ Diamond Powder นี่เอง และส่วนผสมสุดท้ายส่วนผสมของพืชพันธุ์ทั้ง 3 ชนิด Three Plant Origin มีกลีเซอรีน ไบโอแซคคาไรด์และไซโคโคเรน ที่ช่วยมอบความชุ่มชื้นและสัมผัสอันเบาบาง เบาสบายยาวนาน 12 ชั่วโมง นี่คือคำโปรยโฆษณาที่เขาบอก ก็ โอเคเรา get ในสิ่งที่เขาบอก อย่างแรกที่เราสัมผัสได้คือมันชุ่มชื้นแน่นอนนี่คือมันทำให้ผิวดู radiance ขึ้นนะฮะดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ปกปิดพวกรอยได้ดี light to medium coverage นะฮะไม่ถึงก็คิดว่าคงไม่ถึงขั้น full เพราะขั้น full มันน่าจะหนาเกินไปตอนนี้กำลังดีนะฮะสองชั้นน่าจะกำลังดี ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวดีถึงผิวแบบแค่รอยแผลเป็นอะไรพวกนี้ได้ แต่ถ้าเป็นสิวเลยเนี่ยกรไม่แนะนำให้ใช้ดีกว่าเนาะแล้วก็น้ำหอมแน่นอนเป็น Luxury High End แบบนี้น้ำหอมมีแรงมากนะฮะถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะแต่แน่นอนในเรื่องของรองพื้นแล้วนะ <laughs> ราคาฉนนราคาแล้วแพงมากแพงมากๆจริงๆนะฮะราคามันแบบแพงกว่าลาแมอีกอะคิดดูแล้วกันเนาะนี่ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นเท่านั้นแหละ first impression เนาะยังไม่ใช่รีวิวเดี๋ยวขอไปใช้งานก่อนนะฮะแต่ส่วนตัวแล้วตอนนี้แนะนำไหมก็คิดว่ายังไม่แนะนำถ้าคุณแบบว่า ไม่ได้มีงบ budget เยอะอะไรขนาดนี้นะรู้สึกเสียดายตังค์รองพื้นถูกๆมีเยอะแยะ ถูกกว่านี้มีเยอะแยะคือซื้อรองพื้นตัวนี้ตัวหนึ่งสามารถซื้อรองพื้นแบบ high end ได้2ตัวในบางยี่ห้อนะ first impression ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว รีวิวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งขอมา impression ก่อนละกันแกะ มาลองให้ดูนะฮะก็ส่วนตัวเราก็ถามว่าถ้าตัดเรื่องราคาไปถามว่าชอบไหมชอบเพราะมันเป็นรองพื้นที่บางเบาเฮ้ยส่วนตัวเราชอบ แต่นั่นแหละเรื่องราคาอย่างเดียวเลย นะฮะยังไงก็ไปลองเล่นเคาน์เตอร์ดู First Impression จบแค่นี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยกด Subscribe ติดตามก่อนด้วยนะฮะในช่องนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนในการทำคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะวันนี้ก็ไปละฮะบ๊ายบาย